ชมกันต่อนะชมกันต่อครับในครึ่งหลังนะครับ อย่าลืมนะเราต้องการทีมเดียวเท่านั้นนะสำหรับคู่นี้นะ
เร็ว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 
มาดูกันตอนสอนรามมันลงมาแล้วสอนรามฮีรันเกื้อครับ ไปเล่นเนี่ยคู่กับทางนนทวัฒน์เนี่ยฮะสอนรามฮีรันเกื้อเนี่ยรับลูกมาไม่มีตัวซ้ำ
เร็วเร็วเร็ว
นี่ครับว่างเลยตัวนี้ ไม่ผ่านครับโดนสกัดออกไป ยี่สิบสองนี่ปริญญาแก้วอยู่นะฮะ เดินกลับมาฮะเศรษฐศักดิ์ทองเกิดครับจะให้ ลูกนี้นี่ให้ทวีรวัฒน์นี่ก็เผื่อไปเยอะเหลือเกินนะ ไม่มันติดไปหมดนะทางนนทวัฒน์เราท้อเหมือนกันนะดูออกท้อๆเหมือนกันนะ แต่จะยิงจะอะไรเนี่ยดูเหมือนทางเทคโนโลยีตัวมันใหญ่ตัวมันเยอะกว่านะ
เอาเร็วหมอ
นี่นะครับก็ต้องจิ้มออกอย่างนี้อีกนะครับ เล่นอยู่สองคนนะฮะ ปริญญานี่ต้องลงไปประคองนะลงไปประคอง นี่ครับเล่นหาช่องครับเคาะบอลไปมาอยู่อย่างนี้นะฮะพอมีช่องแล้วแทงนะครับลูกนี้ ยังโดนดักไว้ได้ครับ สอนรามหีรันเกื้อแต่แม่ขึ้นไม่ได้นะพลพัฒน์สุขุวิทลูกนี้ก็บล็อกไว้ดีครับ โอ้โห เสียบขานไปครับลูกนี้ลูกยิงนะฮะหมายเลขสิบสองนะฮะ
สิบสองที่ไหนได้ ยี่สิบสอง
หมดเวลาการแข่งขันครับ
หลวยมั่วเนี่ยยี่สิบสอง ได้สองครึ่งแล้วนี่ สองไปแล้วอะไรล่ะ
พออย่างที่บอกนะเทคโนโลยีลงมานี่เป็นต่อทุกครั้งที่ลงสนามเป็นต่อทุกทีมนะผู้เล่นนี่เยอะกว่าเลือกได้เยอะกว่ามีตัวเลือกเยอะกว่านะครับตบมือให้กำลังใจครับ นัดนี้ก็ผ่านเข้ารอบสามต่อไปนะสำหรับเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณนะทางโรงเรียนโสตศึกษาปราจีนบุรีของเรานะครับ ที่ให้ ส่งทีมเข้าร่วมนะครับการแข่งขันทุกครั้งนะครับ เจ็ดคนส่งหรือยัง อ่านะครับทุกๆครั้งเลยนะครับ คู่สุดท้าย